ท่านเพื่อนพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟัง ทุกคนนั่งฟังกันอยู่ทุกๆวันรำคาญหรือยัง เรามาฟังกันไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่องบารมี10ประการนี้ ไม่ใช่ให้ฟังเพื่อเป็นการรู้เรื่องอย่างเดียว ต้องการให้ทุกคนค่อยๆปฏิบัติให้ได้ ผมถือว่าผมพูดว่าต้องค่อยๆปฏิบัติให้ได้ ถ้าเราจะหักโหมในการปฏิบัติจริงๆนั้นมันไม่ได้ ก็ขอย้อนไปถึงการใช้ปัญญาบารมีต่อไป วันนี้อยากจะให้จบจะจบหรือไม่จบก็ไม่ทราบปัญญาบารมี แต่ความจริงจะพูดให้จบจะจบไม่ได้จะย่อๆพอเข้าใจกันบ้าง แล้วก็ทุกท่านไปค้นคว้าใช้ปัญญาพิจารณากันเอาเอง มาว่ากันถึงปัญญาบารมีถ้ากล่าวถึงว่า เราเข้าถึงชั้นอุดมขั้นที่สองตามที่พูดมาแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ก็มาคุยกันต่อไป ว่ากับความดีที่พูดเมื่อวานนี้จบลงไปแล้ว <coughs> ทำได้ ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหมอีกชาติหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ต้องเป็นสองอย่าง เมื่อเกิดเป็นมนุษย์เมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อนั้น ชาตินั้นเป็นอรหันต์แน่แต่ที่คนที่มีปัญญา แล้วก็ต้องคิดต่อไปว่าการเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเนี่ย ถึงแม้จะได้เป็นพระอรหันต์ ความจริงพระอรหันต์ก็มีความรู้สึก ทางด้านประสาทเท่าๆกับคนธรรมดา คือหนึ่งพระอรหันต์ก็มีความหิว สองพระอรหันต์ก็ปวดอุจจาระปัสสาวะ สามพระอรหันต์ร้อนก็รู้ หนาวก็รู้ ป่วยไข้ไม่สบายก็มี พระอรหันต์ท่านแก่ก็ได้ ร่างกายพระอรหันต์พังก็ได้ รวมความว่าถ้ามาเกิดเป็นคนถึงแม้จะเป็นคนชาติเดียวแล้วเป็นอรหันต์ เป็นคนอยู่นั่นร่างกายเป็นอรหันต์ร่างกายก็เป็นร่างกายของคน มันก็ต้องมีทุกขเวทนาอย่างคน ท่านที่ใช้ปัญญาบารมีจริงๆก็ต้องคิดต่อไป ว่าถ้าเรายังต้องมาเป็นคนอีกหนึ่งชาติชาติหนึ่งไม่ใช่หนึ่งวัน ถ้าอายุยืนนานตั้ง80 ปีเหมือนพระพุทธเจ้า หรือ120 ปีเหมือนพระนางวิสาขาหรือวิสุขสมณเณรหรือบัณฑิตสมณเณร เราก็ต้องทนทรมานถึง80 ปีและ120 ปี ถ้าชีวิตยังมี คนที่มีปัญญาบารมีจริงๆเขาจะไม่ยอมหยุด จะไม่ยอมอิ่มอยู่แค่นั้นดูตัวอย่างพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรและพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านก็จะก้าวต่อไปว่าทำยังไงหนอ ถ้าเราตายจากความเป็นคนแล้วไม่ต้องมาเกิดเป็นคนใหม่ ถ้ามันยังจะเกิดใหม่เข้ามันค้างแค่เทวดาหรือคนถ้าปณิพานไม่ได้ ก็ต้องรวบรวมกำลังใจ ว่าการผ่อนปลนย่นเบาลงมาจากราคะความรัก มันก็ยังมีรักอยู่นี่ ความรักมีที่ไหนความสะเทือนใจมีที่นั่น ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชายเตโสโก ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ปิยโตชายเตพยัง ภัยอันตรายจะมีขึ้นได้เพราะอาศัยความรัก ก็รวมความว่าเราก็ยังมีทุกข์ ในเมื่อเรามีรักเราก็ยังมีทุกข์ ถึงแม้ว่าจะรักน้อยๆมันก็ทุกข์น้อยถ้านกน้อยๆจะลืมนะ ถ้ารักบ่อยๆมันก็ทุกข์มาก ดูตัวอย่างน้ำฝนตกทีละหยาดทีหยาด เม็ดนานๆแปะยังเข้ารองน้ำฝนก็ยากหน่อย เห็นชัดไปยังเข้ารองน้ำตาลนะเขาทำน้ำตาลโตนดแล้วน้ำตาลมะพร้าว เขาก็เอากระบอกไปรอง ในช่อของตาลหรือมะพร้าวมันไม่ไหลโจ๊ก มันจะไหลแปะ แปะ แปะ แต่ว่าเขาไปกระบอกไปรองตั้งแต่ตอนเย็น ตอนเช้าก็ไปเอากระบอกปรากฏว่ามีน้ำตาลเต็มกระบอก กระบอกก็ไม่เล็กเป็นกระบอกใหญ่ ที่เป็นอนุว่าน้ำตกที่หยาดที่หยาดสามารถทำภาชนะให้เต็มได้ชั้นใด ถ้าความรักเป็นปัจจัยของความทุกข์ แม้ว่ามันจะรักเบาๆถ้ารักทุกๆวัน มันไม่คลายมันก็เพิ่มความหนัก และความโกรธความไม่ชอบใจก็เหมือนกัน มันจะมีเบาๆไม่หนักแต่ว่าก็ยังหนักอยู่บ้าง เหมือนกับเรามีแผลไม่โตแต่มีแผลสะกิดด้วยปลายเข็ม มันก็ยังมีอาการเจ็บทวงจิตไม่ให้เป็นสุขข้อนี้มีอุปมาชั้นใด นี่ความคนที่มีปัญญาก็คิดว่าถ้าเรายังจะต้องเกิดเป็นคนอีกชาติหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะได้ปานิพพานมันก็ยังเป็นทุกข์ ทางที่ดีถ้าปานิพพานยังไม่ได้เราไปค้างแค่เทวดาหรือพรหมดีกว่า คราวนี้ทำไงก็ต้องใช้กำลังใจสูงหน่อย แต่สำหรับท่านที่ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นของไม่หนัก ถ้าใช้อตีตังสญาณก็ได้รู้เรื่องราวของอื่นด้วยอตีตังสญาณ รู้เรื่องราวของเราด้วยปุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้ว่าความรักในระหว่างเพศทุกชาติที่เรามีอยู่มันมีความสุขและความทุกข์ ร่างกายของคนทุกชาติมันมีความสะอาดหรือความมีสกปรก เวลาที่เราจะแต่งงาน แล้วก็เลือกผู้หญิงต้องลักษณะอย่างนี้ผู้ชายต้องมีลักษณะอย่างนั้นมีนิสัยอย่างนั้นมีนิสัยอย่างนี้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายต้องมีตัวทรัพย์อย่างนั้นอย่างนี้เราจึงชอบใจ เราเลือกเอาคนที่สวยที่สง่าตามที่เราชอบ แต่ได้ว่าความสวยความสง่ามาทรงตัวไหม ไม่กี่วันมันก็เสื่อมทั้งนี้พอหมดสวยหมดสง่าทำยังไง จำใจจำเกิน ถ้ายังมีหลงอารมณ์ที่กามารมณ์เข้าสนับสนุนเราก็ทุกข์ เราอยู่กับความสกปรกแต่เราไม่สะอาดเราไม่ฉลาดไม่มีปัญญา เราก็มีความเข้าใจว่าไอ้ความสกปรกทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นทุกข์มันเป็นของสะอาด หลงความสกปรกว่าเป็นของสะอาด ชื่นชมยินดีกับความสกปรกแต่ความจริงบางขณะก็รู้ว่าสกปรก ถ้าหน้ามืดขึ้นมาเห็นขี้เป็นทองคำ ได้เห็นอุจจาระเป็นน้ำหอม มันเป็นอย่างนี้ นี่คนที่มีปัญญาต้องคิดว่าไม่เอาตัดมันไปซะเลย การตัดซะเลยใช้อะไรความรักใช้กายคตานุสติ กับอสุภกรรมฐาน บวกสักกายทิฏฐิ เห็นว่าร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก และผลในที่สุดไอ้ร่างกายที่เต็มด้วยความสกปรกโสโครกนี้ มันไม่มีอะไรดีและไม่มีอะไรทรงตัวเราบังคับมันไม่ได้เลยความจริงไม่ใช่ร่างกายของเรา มันเป็นร่างกายที่กิเลสตัณหาอุปาทานสร้างขึ้นไม่มีอะไรดีเลย ตัดกำลังใจที่มันคิดว่าสภาวะความสกปรกอย่างนี้เราไม่ต้องการมาอีก จิตก็สลัดจากความรักในร่างกายของเรา ในเมื่อสลัดจากความรักร่างกายของเราได้มันก็สลัดความรักร่างกายคนอื่นได้ เพราะความรักจริงๆเนี่ยมันรักร่างกายเรามากที่สุด แทนที่เราจะรักคนอื่น เมื่อตัดได้อย่างนี้อารมณ์มันจะสุขมาก อารมณ์ความรักความดิ้นรนมันจะไม่มีจริงๆ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงหลังจากนั้นก็เข้าไปตัดปฏิฆะคือความไม่ชอบใจ อารมณ์ความโกรธแต่ตอนนี้มันโกรธไม่จริงอะมันยังมีอารมณ์ไม่ชอบใจ มันเบามาจากอันดับที่สองแล้วอันนี้เป็นอันดับที่สาม ปัญญาก็เข้ามาพิจารณาว่าความโกรธเนี่ยทำให้จิตเป็นสุขหรือจิตเป็นทุกข์ ความโกรธคือเกิดขึ้นมาเมื่อไรความโง่ก็มีเมื่อนั้น อารมณ์ใจก็เต็มด้วยความทุกข์มีแต่ความวุ่นวาย คนที่มีปัญญาคิดว่าถ้าเราจะคบความโกรธว่าทำไมมันถ่วงใจเราให้เป็นทุกข์ ถ่วงใจเราให้เดือดร้อน หาทางสลัดความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่ หรือกสิณสี่กสิณสี่ที่กสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว อย่างใดอย่างหนึ่งตั้งเป็นอารมณ์ฌาน ใช้สกายทิฏฐิพิจารณาว่าการโกรธโกรธใคร โกรธร่างกายคือธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ก็ร่างกายคนอื่นเนี่ยมันเป็นหุ่น ร่างกายเราก็แค่หุ่น ไอ้ตัวจริงๆคืออธิสมานกายภายใน ถ้าเราไปฆ่าไอ้ร่างกายภายนอก ร่างกายภายในมันไม่ตายด้วยมันก็หาที่เกิดต่อไป และถ้าการกำลังใจของคนโกรธไม่มีอารมณ์เป็นสุข เริ่มโกรธทีแล้วก็เริ่มกินไม่ได้นอนไม่หลับ อยากจะด่าเขาบ้างอยากจะว่าเขาบ้างอยากจะทรมานเขาบ้างอยากจะฆ่าเขาบ้าง ยังทำไม่ได้ใจไม่มีอารมณ์เป็นสุข มีแต่ความดิ้นรนกระวนกระวายผลที่สุดเราเองเป็นผู้สังหารตัวเองทีละน้อยละน้อย กินไม่ได้ร่างกายก็ทรุดโทรม นอนไม่หลับร่างกายก็ทรุดโทรมไม่ช้าโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียน แล้วความทุกขเวทนามันเกิดขึ้นมันก็ตาย พระสุดก็ตัดสินใจเลิกโกรธเสียดีกว่า ใช้อารมณ์สังขารุเปกขาญาณวางเฉยในขันธ์ห้า วางเฉยอารมณ์ในกระทบในอารมณ์ที่กระทบกระทั่งถือว่าอารมณ์ต่างๆเสียงก็ดีอาการก็ดี มันมีสภาพเหมือนควันไฟพุ่งกันแล้วก็หายไปในอากาศ จะไปสนใจอะไรก็ว่าโลกนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยโลกธรรมทั้ง8ประการ คนและสัตว์ที่เกิดมานี่มันไม่พ้นโลกธรรมคือธรรมดาของโลก คือหนึ่ง ได้ลาภ สองได้แล้วก็หมดไป สามได้ยศ สี่ไม่ช้าหมดยศก็หมดไปเขาเลิกใช้ ห้านินทา หกสรรเสริญ เจ็ดสุขสุขคือกามสุขแล้วก็แปดทุกข์ อาการต่างๆของชาวโลกมันเป็นอย่างนี้แต่เป็นธรรมดาของมัน เราก็ไม่เกาะมันสักอย่าง ในโลกธรรมแปด ไม่เอาอะไรเลย คือถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ลาภก็ไม่ดีใจได้ยศก็ไม่ดีใจสรรเสริญก็ไม่ดีใจ พบความสุขก็ไม่ดีใจเพราะมันไม่ของไม่จริง ถ้าสิ้นลาภไปสิ้นยศถูกนินทาหรือมีความทุกข์เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อจิตใจยอมรับนับถือธรรมดาเกิดขึ้นความโกรธความไม่ชอบใจปฏิฆะมันก็ไม่มี อารมณ์ก็เฉยแต่วาจาเรื่องการที่แสดงมา ถ้าตัดความรักได้ตัดความโกรธได้มันสุขบอกไม่ถูก อารมณ์สบายเบาบางบอกไม่ถูก สุขจริงๆบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง แต่บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรมันสบายจิตใจชุ่มชื่นเยือกเย็นสบายหมด เห็นใครเดินไปเดินมาเขารักกันเขาควงกันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกก็ไม่ตำหนิใคร เราดูถึงกำลังใจเราไม่มีคนรักเราไม่อยากรักมันก็มีความสุขสุขกันคนละอย่าง ของเขาสุขด้วยอามิสคือสิ่งของและบุคคล ของเราสุขด้วยนี้ เป็นนิรามิตสุข สุขที่ไม่อิงอามิสคือสุขโดยอารมณ์ของธรรมมีความเยือกเย็นเราสุขกว่า ถ้าทำได้อย่างนี้คนที่มีปัญญาประเภทนี้ ตายจากความเป็นคน ไม่กลับมาเกิดเป็นคนอีกแล้วเรื่องอบายภูมินั้นไม่ต้องพูดกัน ตายจากชาตินี้ไปเป็นเทวดาหรือพรหม ก็บำเพ็ญบารมีจากเทวดาหรือพรหมไปนิพพานเลย อันนี้ยังมีความสุขมากพ้นจากร่างกายที่เป็นทุกข์ไปเป็นมีกายเทวดาหรือพรหมก็เป็นกายที่เต็มไปด้วยความสุข ไม่มีอาการทุกข์อะไรเกิดขึ้น แต่ว่าคนนี้มีปัญญาบารมีเต็ม ท่านก็ยังไม่พอใจอีก ไม่พอใจนี่ไม่ใช่โกรธ หมายความยังไม่เต็มความต้องการว่าความปรารถนาความต้องการยังมีมากกว่านั้น ต้องคิดต่อไปว่าถ้าเรายังเป็นเทวดาหรือพรหม การที่จะก้าวเข้าไปสู่นิพพานก็ต้องไปใช้กำลังใจกันอีกต้องไปตัดกันอีก มันก็ยังมีสิ่งมัวหมองคือกิเลสบางส่วนแม้แต่บางแสนบาง แต่ความจริงกิเลสจะบางแสนบางก็ต้องคิดถ้าผ้าขาวทั้งผืน ถ้ามันขาวสะอาดจริงๆแล้วราคาเต็ม 100% แต่บังเอิญแคลสีดำๆสีเขียวๆสีเหลืองสีแดงนิดเดียว มาแต้มนิดเดียวในผ้าขาวผืนนั้น เขาก็จะตำหนิว่าผ้าขาวผืนนี้มีตำหนิ ถ้าจะไปขายให้ใครถูกตัดราคาเร็ว ถ้าขาวสะอาดราคา1 บาท แต้มนิดเดียวอาจจะเหลือ2 สลึงหรือ25 สตางค์ นี่คนที่มีปัญญาก็ต้องคิดต่อไปว่าถ้าเรายังต้องเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ต้องใช้กำลังเหนื่อยอีก ไอ้ความชั่วนิดหนึ่งไม่ควรจะมีนี่มีปัญญาจริงๆนะปัญญาเต็ม เราต้องการไปที่สุดของความทุกข์ พบแต่ความสุขจุดเดียวนั่นคือนิพพาน จะทำยังไงต่อไปจริงๆวิชา8 ประการญาณ8 ประการนี้ควบคู่กันไว้ ใช้ตามเวลาที่สมควร แต่ผมจะไม่แนะนำในที่นี้นะครูเขาแนะนำมาแล้ว นี่เราก็ใช้ปัญญาเขาห้ามหัน หนึ่งรูปฌานก็ดีสองอรูปฌานก็ดี ความจริงเป็นของดีมีกำลัง รูปฌานและรูปฌานนี้ถ้าเรามีแล้วมันตัดนิวรณ์ไม่เข้ามากวนใจมันก็มีความสุข แต่ว่าเราเผลอไม่ได้ มันมีสภาพเหมือนกับคนกดคอเสือ กดคอเสือไว้เสือก็กัดไม่ได้แต่ต้องใช้กำลังกด ถ้าว่ากำลังเราอ่อนตัวลงมาเมื่อไหร่หรือว่าเผลอเมื่อไหร่มันก็แว้งกัดใหม่ แต่ว่าเราระวังไว้มันจะกัดไม่ถนัดมันก็เจ็บ ที่กัดวิดๆเราก็ต้องคอยหลบเสียเวลามีความเหนื่อยต้องระมัดระวังตัว ตอนนี้สำหรับฌานโลกีต้องฌานโลกีเป็นการเพาะกำลังเหมือนคนเพาะกำลังกาย ปัญญาเหมือนกับมีดที่มีคมกล้าเข้าประหารศัตรู ฉะนั้นเราจะไม่หลงอยู่แค่ปฐมอยู่แค่ รูปฌานและอรูปฌาน รูปฌานและรูปฌานต้องมีแต่ความดีไม่มีแค่นี้แล้วต้องการสูงขึ้นไป ก็ใช้ปัญญากำลังปัญญากับรูปฌานและรูปฌาน เข้าประหัตประหารกิเลสโดยคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ ในรูปฌาน ที่เรียกว่าอากินจัญญาเจตนะ พิจารณาตามความเป็นจริงว่าโลกนี้ทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือคนตายหมดสัตว์ตายหมด วัตถุธาตุพังหมดเป็นในที่สุด เราจะต้องการอะไรกับการเกิดมาในโลกนี้อีก ในเทวโลกและพรหมโลกก็เหมือนกันก็ไม่มีอะไรเหลือ เทวดาที่ไปอยู่เมืองสวรรค์ก็ดีพระพรหมที่อยู่เขตพรหมก็ดี ก็ไม่มีใครอยู่ประจำได้นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ลงมาไม่เป็นเรื่อง เราต้องใช้อารมณ์เนวสัญญานาสัญญาเจตนะ กดอารมณ์ไม่สนใจโลกมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกทำเฉยเสีย แล้วก็เข้าไปตัด มานะการถือตัวถือตน ให้มานะการถือตัวถือตนแล้วก็เอาสกายทิฏฐิเข้ามาเปรียบ ว่าคนเราที่เราเห็นว่าดีกว่าเราเสมอเราเลวกว่าเรามันถูกต้องตรงไหน ความจริงไม่ถูกไม่ต้องเลย การเข้าไปเปรียบกันมันเป็นอารมณ์หนักของกิเลสเป็นความชั่ว ไปยุ่งกับคนอื่นเขา เราไม่สนใจกับเขาเสียเลยเขาจะดีเขาจะชั่วมันเป็นเรื่องของเขา เราสนใจอย่างเดียวว่าตัวของเราเนี่ยเราหลงในตัวเราหรือเปล่า ร่างกายมันเลวเราคิดว่าเราดีหรือเปล่า ร่างกายมันสกปรกเราคิดว่ามันสะอาดหรือเปล่า ร่างกายนี้มันจะต้องพังในที่สุดมนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีที่เป็นเพื่อนเรา ทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ดีเราก็จะจำจากกันมันไป ใช้กำลังใจเข้ามาตัดอารมณ์ตอนนี้มีประโยชน์ คิดว่าร่างกายไม่มีประโยชน์เลย เรามีทุกข์ก็คือร่างกายร่างกายเป็นศัตรูตัวสำคัญของเราเราไม่ต้องการมันอีกแค่นี้ดีแล้ว ต่อไปก็ขอสาวกองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ใช้ปัญญาเข้าห้ามหันอุทธัจจะ คืออารมณ์ฟุ้งมันก็ฟุ้งไม่ไกลมันฟุ้งง่ายๆแค่ขี้เกียจเท่านั้นเอง ตัดสินใจว่าเราจะไม่ยอมวางอารมณ์ ไม่ยอมให้อารมณ์ใส่ไปส่วนอื่นเราตั้งใจจุดเดียวคืออารมณ์ของพระนิพพาน เราจะไม่หวังเป็นมนุษย์เทวดาแต่ต่อไป ใช้ปุพเพนิวาสานุทยานกปฏิตังสยาน ดูว่าเทวดาหรือผมเราเคยเป็นมาแล้วคนอื่นก็เป็นมาแล้วทำไมต้องมานั่งให้มันเมื่อยกายอย่างนี้ ไม่หิวโมโหอย่างนี้ก็เพราะบุญบารมีหมดมันก็หล่นลงมานี่ต้องการอะไรมัน สิ่งที่เราต้องการจริงๆคือนิพพานยึดอารมณ์ให้เด็ดเดี่ยวไว้ เป็นเอกคตารมณ์ เอกคตารมณ์คือเรามีอารมณ์เดียวเราจะไม่แวะที่ไหนอีกตายชาตินี้ไปขอพระนิพพาน หลังจากนั้นก็ตัดกำลังใจร้ายคือกิเลสร้าย ที่ทำให้เราโง่คือตัวอวิชชา อวิชชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าแยกเป็นสองศัพท์ในขันธวรรค ว่าฉันทะกับราคะ ตัดอวิชชาคือตัดฉันทะความพอใจ การพอใจในการเป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเรา พอใจในการเป็นเทวดาและพรหมไม่มีสำหรับเราให้มันไม่มีจริงๆราคะเห็นว่ามนุษย์โลกสวยสดงดงามเทวโลกกับพรหมโลกสวยสดงดงามน่าอยู่ไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานก็มีอารมณ์ปลอด อารมณ์ปลอดในที่นี้ในที่สุดก็ไม่มีอารมณ์เกาะ เห็นคนก็สักแต่ว่าคน ไม่สนใจเรื่องความสวยสดงดงาม และเห็นทรัพย์สมบัติก็สักแต่ว่าเห็น ทรัพย์สมบัติดีมีประโยชน์เราได้ใช้มันแต่ว่าช้าเราก็ตายจากมันตายแล้วเป็นของใครก็ช่าง ไม่ติดจึงเกินไป ได้เห็นคนก็ทำไม่ดีพูดไม่ดีก็ไม่สะเทือนใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกิเลส คนที่มีกิเลสจะเอาดีอะไรก็ต้องเป็นอย่างนี้ดีบ้างชั่วบ้างแต่ดีมากก็ชั่วไม่ขอโทษชั่วมากกว่าดี ดีน้อยกว่าความชั่วความชั่วเขามีมากกว่าวันหนึ่งอาจจะดีสัก 2-3 นาทีแต่ชั่วเต็มชั่วโมง อันนี้อย่างนี้เป็นต้น เมื่อมองดูต่อไปว่าอะไรบ้างที่เราควรจะเกาะมันไม่มีแล้วจิตก็โปร่งมีอารมณ์สบาย ถ้าถามว่าอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกอารมณ์อะไร อารมณ์อย่างนี้จริงๆถ้าเรียกว่าอารมณ์อรหันต์ แต่ว่าอารมณ์อรหันต์เราจะเป็นอรหันต์หรือไม่ก็ตามก็จะไปสนใจ สนใจอย่างเดียวคือวางเฉยทุกอย่างให้ได้ที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ อันดับแรกนำนิพพิทาญาณเบื่อหาความจริงพบให้เบื่อก่อน และต่อไปก็วางเฉยของที่ไม่ดีทั้งหมดในโลกฉันไม่ต้องการ ถ้าสมบัติในโลกมันจะพลัดไปบ้างหายไปบ้างหกให้หกตกหล่นก็ขอให้หกตกหล่น แล้วใครพูดให้ไม่ชอบใจ ใครทำให้ไม่ชอบใจความสะเทือนใจนี้ไม่มีมันเฉย นึกถึงว่าธรรมดาของชาวโลก จะเอาดีอะไรกับชาวโลก ชาวโลกไม่มีอะไรดี สิ่งที่ดีที่สุดคือพระอริยเจ้านั่นคือพระอรหันต์ ตัดสินใจเพียงนี้ใจเราก็เป็นสุขใครเขาว่าอะไรมาก็ช่างมัน เขาด่าก็ช่างเขาชมก็ช่าง มีกินมากก็ช่างมีกินน้อยก็ช่าง ที่มีความพอใจแก่มันก็ช่างป่วยไข้ไม่สบายก็ช่างอยากจะตายก็เชิญฉันจะไปนิพพาน ถ้าทำได้อย่างนี้บรรดาญาติโยมทุกท่านที่นั่งฟังและภิกษุสามเณร จิตเราจะถึงยอดแห่งความสุขนั่นคือพระนิพพาน แต่ว่ามาปัญญาบารมีก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี